สบายดีทุกคนพบกับดาวสาวดาวชาแนลเนาะเมื่อนี้โบมีอย่างไรเนาะมื่อนนี้ดาวหยุดมวยมัวกระสิมื่อวนนี้ดาวหยุดงานนะทุกคนบริเตุงานเพราะว่าตอนนี้มีวันหยุดแล้วตอนนี้มีวันหยุดแล้วเนาะอันเดียวดาวสิพาทุกคนมาเบิ่งต้นไม้ที่ดาวปลูกไว้สภาพ <c oughs> มันก็ มันแบบมันเลอะเลยทุกคนเดี๋ยวเราซีห้เบิรงเนาะนี่อันนี้เมนเป็นต้นไม้ที่ดาวปลูกไว้อยู่ในระเบียงเนาะในระเบียงนี่กระซิมีเป็นต้นในเนาะโมฮูลืมแล้วว่านทางจระเข้นี่นี่นี่ก็มีหลายอยู่แต่ว่ายังบริลางวันนี้เนาะมันเลอะเลอะน้อยนึงนี่มีตรงนั้นนเนาะ อันนี้แมนเป็นต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนาะอันนี้เป็นบรรยากาศตอนตอนแรงเนาะหรือว่าตอนตอนเย็นเนาะอันนี้คือเวลา18บแนาฬิกาเนาะกาศซีมืดมืดได้นหน่อยนึงเนะาะว่าฮันเป็นเทศบาลเนาะเทศบาลบางบัวทองเพระาะเราอยู่ในตึกใกล้ๆเทศบาลพูดเดาเคยย่างไปคุณทุกคนย่างไปคุณไปตลาด ยังยไที่ไปไปตลาดไก่อยู่ตลาดดนตลาดอันนี้แม่นเป็นหานเกาเลยทุกคนโดนรือ้อโดนถอดแล้วเนาะเพราะว่ายายละยายไปอยู่คุด,ดยายไปอยู่อันนี้ผมเ,นเ,นเป็นลูกค้าในฮานในนี้เป็นลูกค้าหมูกระทะแต่ละมือนั่งเบิ้งรถเขา่ะาทุกคนนั่งเบิ้งลูกค้าหมูกระทะคือในหานนี่ฮานนี้เนาะ ใครมาแถวนี้ก็มาอุดหนุนเด้อเด้ออันนี้เป็นฮานเกาแล้วเนาะแบบว่าโดนรื้อถอนแล้วครับท่านผู้ชมคือแบบบ่เหลือเนานะน,นี่เขาทุบล้วนี้เขาทุบแล้วนี่ต้นไม้เขาก็ตัดแล้วเนี่ยจากต้นบางใงบางใงก็เหลือร้อนๆนี่เห็นบ่อันนี้คืนที่เขาแล้วเนาะไปก่อนอุ้ยนี่วันนี้ลังคาก็หายไปเลยลังคาก็บ่มีอื้อ เศร้าใจอยู่เดอ้อคุณอนาคนคนโคตรเย,ยะอะเนาะงานหมูกระทะขายดีดีเดี๋ยวถือเดียวเดียวเดียวจะไปกินนะนีกาเมนเป็นถนนตอนเวลาสิบแปดนาฬิกาเนาะตอนหโมงก็รถก็ไบ,บ่ได้หลงบด้หลายนะทุกคนอัน,นนี้มันไปทางนี้มันเป็นตลาดบางบัวทองเนาะไปทางนี้เป็นตลาดนองบัวทองรถกบบระบ่ได้หลายเนาะคุณอ,อากาศก็คือว่าใช้ไดเน,น่บริฮอนบริหนาว ส่วนฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ก็ไปฟังคุณกสิเป็นมีเทศบาลน,นะทุกคนมีธนาคารมีตลาดไปสร้างไปคุณกสิมีลายสิ่งลายย่างมีรลตอกรถตัดระท้งพ่นลายห้างสบรพสินค้าลายลายรถก็ค่อนข้างลงๆเนะาะไม่ค่อยมีรถถนนก็นลงจงเลยอันนี้คือเวลา18อแนาิกาเนะ จากมันนีดาวยุทธเนาะทุกคนกะบอไดเห็ุงานกะว้างเบิงซีรีส์เกาหลีเบิดมือเบิดเวนเนาะเบิงซีรีส์เบิงซีรีส์ท่งก็บจบไปประมาณสามเดือนคือเบิงแบบเบิงเล็งรัดเนาะอันนี้มันเป็นคล้ายโซฟาเลยแต่มันโมเป็นโซฟาเลยดาวยุทธมันนีตอนแรกว่าสิเอา มหุหงมาต่ำทุกคนว่าซีต่ำมะละกอว่ซสีต่ำานั่นแต่ว่าลืมเนาะลืมเอาเส้นมาขี่คันไปเอามืนี้หยุดมื่นี้ภารกิจก็คือกวาดพื้นถูพื้นซักผ้าเนาะกะโบมีิยังไล่กะสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วเนาะกะนางยืดซื้อตอนนี้เนาะกะโบมิยังไล่เนี่ทุกคนเอาบรรยากาศตอนแรงมาฟาดโอ้ พอายุบางบัวทองเนี่ยอากาศเป็นังใจประมาณนี้เนาะดาวอายุนนเนาะอยู่จังหวัดนนดยูบางบัวทองนอนทบุรีเนาะจะบคิปถึงทังนี้เด้อบายบายไปดีบา,บาย